อันนี้พวกเฮาเฮ็ด อันเฮาสิห่อข้าวต้มไว้ทำบุญมื้ออื่นนะคะ
ไม่รู้เรื่องด้วย
อันนี้วิธีฉีกใบตองหลายๆ ใบรวมกันนะคะ แล้วก็เอากรรไกรตัด ให้ได้ลักษณะนี้นะคะ แต่ว่าคนห่อนี่สิได้ไปวัดบ่บุมื้ออื่นเนาะค่ะเนาะ
คนห่อนะ คนห่อได้ไป แต่คนไทย
อันนี้วิธีตัดตองเด้อค่ะ จับใบๆ หลายๆ ใบมาฉีกใส่กันแม่นบ่เพิ่น แล้วก็ตัดอย่างนี้นะคะ จะได้รูปร่างออกมาแบบนี้เด้อค่ะ เดี๋ยวตอนห่อแล้วเราจะพีให้ดูนะคะ ว่ามันเป็นแบบใดเนาะ
เราจะพีให้ดูนะ
นะคะ เพิ่นอีตัดขนาดเท่าๆๆ กัน แล้วก็ตัดหัวตัดท้ายนะคะ นี่วิธีตัดเด้อค่ะ ตัดในขนาดที่เท่าๆ กันเนาะ แล้วก็มารวมกันหลายๆ ใบ แล้วก็เอากรรไกรหนีบให้ได้แบบนี้เด้อค่ะ ได้แบบนี้เนาะ โอ้ย แพนกล้องไปทางใดก็เห็นแต่นิ้วตีนตุปุติปิอยู่พี่น้องเอ้ย อดเอาเด้อ ผู้ฉีกใบตองก็เห็นตุปุติปิอยู่
ฉีกใบตองปวดขาเนาะ
เออ ปวดขา งอขาบ่ได้ ย่านลุกบ่ได้ นี่ค่ะ ฉีกหลายๆ ใบแล้วมารวมกัน แล้วก็หนีบหัวหนีบท้ายแม่นบ่ยาย หนีบหัว
จะทำการตัด
หนีบท้ายนะคะ เฮาถ้าเบิ่งตอนเพิ่นห่อเนาะ ค่ะ ให้ได้แบบนี้ แบบนี้เนาะค่ะ แบบนี้ แบบนี้เนาะ นี่ให้ได้แบบนี้นะคะ
เอาตุ่ม 40 บาท จักไว้จักบาท เอาไว้จักอัน
นี่ให้ได้แบบนี้เนาะ เสียงจามมันผัดกะเพราเด้อค่ะ เพิ่นได้จามเนาะ อันนี้วิธีห่อเนาะค่ะ เดี๋ยวเฮาเริ่มใหม่ ห่อใหม่
มาแม่มาห่อข้าวต้มมา
ห่อข้าวต้ม ห่อบ่ได้บ่ให้กินนำเด้
ผู้ใดบ่มาห่อนำบ่ให้กินนำเด้ ว่าซั่นเนาะค่ะ
ห่ออยู่ครับ แต่ว่าสิห่อไปบ้าน
เออ ห่อไปบ้านนะ วิธีนะคะ พับตองนะคะ
อยู่ข้างนอกนู่นเดี๋ยวเห็น
หยิบก่อนใช่ไหมเพื่อน หยิบ
ซอล่ากับซอ
หยิบดาก
จะตบกัน
แล้วก็พับเข้านะคะ
โซล่า
กับใคร
โซล่ากับโซอะไรนะ
ใหญ่ติ
ไม่
อีนุชเหรอ
โซล่ากับโซนุช
อ๋อ
โอ้ มันว่ากับอีนุช
พออยากกิน
พ่อนะย้านยุงกัด แม่งจุดยากันยุงให้ลูกแม่
ห่อแล้วนะคะ
หมาน้อยเขาดอกว่ายุงไง
ก็เลยว่าอันจุดจังไดยากันยุงบ่มีมา พ่อแล่นไปซื้อยากันยุงมาจุดให้ตัว โอ้ พ่อก็ได้ บัดเมียนอนเมื่อคืนนี้บ่เห็นเบิ่งบ่ เห็นจุด บัดลูกสาวเบิ่งดีจัง
วิธีห่อนะคะ วิธีห่อ
เมียก็ด่าเยอะเนาะ
จกดากไหม
ไม่
พับ พับ พับดาก
แป๊บ แล้วก็ดัน ดันข้าวเนี่ย ดันข้าว
ให้ข้าวมันลง เออ เป็นข้าวเหนียวมูนนะคะ ถ้าเว้าไปแล้วเป็นคือข้าวเหนียวมูนนะคะ
แม่น
เฮาผัดกะทินะคะ อันเคี่ยวกะทิให้หอมนะคะ แล้วก็เอาข้าวลงผัด
ข้าวเหนียวมูน ข้าวสารอันนี้
อันนี้เป็นข้าวสาร
นะ
สองยามสามยาม
แม่นค่ะ
บ่แม่น
ข้าวมา
โอ้ เขาไม่เรียกยามแล้วตอนเนี้ย
เนาะ
มัน
ข้าวมาแล้วเด้อค่ะ
ข้าวอีเสียแล้วบ่แม่นข้าว
บ่แม่นข้าวนึ่งสุก อันนี้เป็นข้าวมา
ข้าวนึ่งสุกบ่มัก
ครับ
นะคะ
ห่อได้บ่พ่อ ฮะ ห่อได้บ่ครับ
ได้อยู่ เอาแบบเฮ็ดแบบนี้บ่อย ข้อยบ่มัก
เอาแบบที่ของเฮาถนัดนั่นละ ดีแล้วเนาะค่ะ
บ่แม่น บ่มัก มักแบบ
ไม่เจียว
ใส่กล้วยนะคะ แต่พวกเฮานี่มักใส่มันแก้ว
บ่
กล้วยก็มักคือกันนั่นแหละ
ของเพิ่นนะ มึงปูนะขนาดบ่เคยเห็น พ่อผู้ใหญ่สิงห์บ่เคยเห็นหน้า เราก็เอิ้นเราอยู่เด้ เราชื่อหยังก็เราลืมแล้วล่ะ
ผู้มา
พ่อใหญ่
ใส่บาตรแล้วก็ไปเรื่องของเราตลอดเวลาเลย
พ่อใหญ่สิงห์น่ะ เจ้าของบ่ได้เฮ็ดก็น่าอีอันได้เด้ เงินค่านาน่ะ ได้ไร่ละ 1,500 แล้วเด้
เบิ่งวิธีห่อ
เพิ่นเลี้ยงแม่ตัว
ผู้ใดอาดวงหรืออาจารย์
อีดวง อีบัว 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 คนเขาเอาน้องลา
อ๋อ อาบัวเราบ่ได้เลี้ยงแมวแม่นหรือ
โอ้ย อยู่นำกันนะ
อันนี้ห่อได้มาโดนแล้วเด้อค่ะ ถ่าโดนโดนเด้อค่ะนี่ ได้แล้วนะคะ ใกล้จะเสร็จแล้วใช่ไหมเพื่อน
เสร็จแล้ว
นี่ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ เข้าใจให้พอดีค่ะ มันนานเสร็จแท้เนาะ นานเสร็จแท้เนาะ ว่าซั่น หมู่ก็มานั่งถ่าถ่ายคลิปว่าซั่นว่า สวยงาม สวยงามนะคะ ได้บุญนำกันเด้อค่ะ ได้บุญนำกันเด้อ อันนี้หม้อกำลังจะนึ่งข้าวต้มนะคะ แต่ว่ากำลังต้มหน่อไม้อยู่เนาะค่ะ ผู้ใดอยากกินต้มหน่อไม้ก็ขอมือหน่อยนะคะ
เปิดได้ไหม เปิดหน่อไม้
เปิดหน่อไม้ติ เปิดจั่งใดล่ะเพี้ยน
จับโลด
เปิดแล้วค่ะ เปิดแล้ว เปิดแล้ว เพี้ยนบอกว่าเปิดหน่อไม้ขึ้น เปิดแล้ว เปิดแล้วนะคะ
เปิดแล้วจะเอาออก
เป็นตาแซ่บค่ะ เป็นตาแซ่บ เอาออกแล้วก็สินึ่งข้าวต้มต่อเด้อค่ะ
คลิปเด้อ
นี่นึ่งข้าวต้มแล้วเด้อค่ะ นึ่งข้าวต้มแล้วนะคะ
ปิดฝา
ปิดฝาแล้วนะคะ อ้อ ต่อไปแล้วก็วันพรุ่งนี้ไปเจอกันที่วัดนะคะ
มันฮ้อน
อันนี้เป็นอาหารเสริมนะคะ <laughs> อาหารเสริม